สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตสุภูสุคนนะครับผม มื้อนี้มารีวิวพิณครับพี่น้องนะครับผม สามสายสิบห้า fret นะครับผมพี่น้องเอาเบิ่งความงามก่อนครับผม นี่ครับผม ความสวยงามนะครับ เบิ่งความสวยงาม ให้เบิ่งความสวยงามก่อน นะครับผมจังฟังราคานะครับ <laughs> นี่ครับผม อืม สวยงามไปตามท้องเรื่องนะครับผม อืม อ่ะโอเค เออสีเพิ่นสียังล่ะสีฟ้าเนาะ สีฟ้านะครับผมแล้วก็ตัดเคลือบนี่นะครับผมพี่น้อง สามสายสิบห้า fret นะครับผมหนึ่ง humbucking ตัด single coil ได้นะครับ นี่ อะไรสีเงินนะครับตึงโทนหนึ่ง volume นะครับ touching ต่ำนะครับ เล่นง่ายนะครับผม touching ต่ำนะครับผมข้อไปไอ้ fingerboard แปะหน้าด้วยเอ่อไม้แต้ดำนะครับพี่น้องไม้แต้ดำนี่ fret jumbo นะครับผมเก็บงานเนียบสวยงามนะครับ นี่ครับผม อืม นะครับโอเค อ่ามาเบิ้งหัวกัน หัวไม้โมกปกตินะครับลูกบิดเป็นสแตนเลสนะครับ อ่าข้อเป็นไม้ประดูนะครับอืม body ทั้งหลังนะครับเป็นไม้ประดูนะครับผมลายไม้นะครับมี slope นะครับตรงนี้นะครับรับบาร์ตอนเขาเล่นนะครับตรงนี้นะครับนี่ สวยงามนะครับอ่า มี slope ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่ะมาเบิ่งทั้งหน้า นี่ครับผมมีตัด slope ตรงนี้นะครับผม เพื่อรองรับแขน นะครับผม สวยงามนะครับอ่ะเบิ่งอีกรอบหนึ่งโอ้ลืมบอกราคานะครับอันนี้ราคานะครับผม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมเนาะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสวยงามนะครับผมน้ำหนักพอดีนะครับบ่หนักปานใดนะครับผมเล่นได้แบบโอ้งานแฮงานออกงานได้สบายนะครับ นะครับนี่ สวยงามครับ ให้เบิ่งความสวยงามครับ ผมอาจจะรีวิวซ่าในเด้อครับเพราะว่าอยากจะให้มันละเอียดให้พี่น้องได้เบิ่ง fret กับ fret เต็มนะครับรีวิวยามกลางคืนนะครับอืม นี่ fret เต็มนะครับ สวยงามเงางาม ซื้อไป อ่ะครับผมสวยงามนะครับผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อครับผมตัวนี้นะครับผม ค่าดองนะครับผมเนาะแจ้งไปแล้วนะครับผม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสวยงามนะครับออกงาน เฮ ต่างๆบ่อายไผนะครับผม ผมทักเขามาเบิงอ่ะมาลองเสียงเบิงนะครับ อันนี้เสียงบ่บ่ได้มีเอฟเฟกต์นะครับผมบ่มีเอฟเฟกต์นะครับ เสียงเป็นเสียงจากตู้นะครับผมเพราะว่าการรีวิวพิณนี่ถ้าใส่เอฟเฟกต์นี่จังไดมันก็ม่วนอยู่แล้วนะครับผม เราเอาเสียงแก่นแท้ของไม้นะครับกับ พี ยู อ่าบติดเฟสนะครับบติดเฟสนะครับเสียงใสนะครับผมเสียงใสนะครับ อ่า อ่านะครับผมสวยงามนะครับตัวนี้ ผมเนาะ ของแถมมีอีกเพียบนะครับผมผู้ใดสนใจทักทายเข้ามาเด้อพี่น้องนะครับผม